สวัสดีครับ พบกับผมทั่วไทย ไปกับบิ๊กแอ๊ดครับ ฝนตก ชื่นฉ่ำใจ ตั้งแต่เช้ามา ก็นึกขึ้นได้ว่า เอ๊ะ มีคลิปหนึ่ง คลิปวิดีโอหนึ่ง ที่เรา เอ่อ คุณภรรยาผมและเพื่อนๆนะครับ น้องๆ ไปทำบุญที่วัดเกตุมดีศรีวราราม ไปทานข้าว ข้าววัดแล้วครับ ที่หอเณร บรรยากาศนั้นยังมีความสุขมากๆ ชื่นใจเป็นสิริมงคลมากๆนะครับ ก็นำมาให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชื่นใจเป็นความสุขดีๆ ย้อนไปเมื่อหลายปีก่อนอีกครั้งหนึ่งไปชมกันครับ
เป็นหนุ่มเป็นสาวหมดเลย แม้จะเด็กก็เหอะ พอตายจากร่างมันก็จะเป็นหนุ่มเป็นสาว คนเราถ้าเรารักษาศีลมากๆหรือมีหรือปฏิบัติสมาธิมันจะเกิดปัญญา มีผู้ชายอยู่คนหนึ่งนะลุงคนหนึ่งอ่ะ แกชอบขวาดอ่ะทำความสะอาดอ่ะ ขวาดขวาดขวาดลานวัดเนี่ยขวาดขวาดเสร็จขวาดอะไรเงี้ย นี่เวลาแกจะจุดไฟเผาเนี่ย อันนี้แกเล่าเขาเขากลับมาเล่าให้ฟัง เคาะเคาะเสร็จปุ๊บแกก็บอกว่าอ้าวหนีไปนะ ให้เวลาเท่านั้นเท่านี้สัตว์ทั้งหลายที่อยู่ในกองขยะกองเนี้ยหรือเศษไม้เนี่ย เดี๋ยวอีกสักห้านาทีฉันจะมาจุดไฟเผาแล้วนะ เคาะบอกบอกบอก พอถึงเวลาปุ๊บแกก็มาจุดไฟเผา แกเป็นคนทำบุญมาก พอถึงเวลาปุ๊บแกติดกรรมตรงเนี้ย ไอ้เผากองขยะเนี่ยเพราะมันมีพวกสัตว์ที่มันไม่ยอมอ่ะ พวกสัตว์นั้นก็บอกว่าจะต้องจุดไฟเผา จุดไฟเผา แต่ก็เดินออกเดินหนีออกหนีออก ไอ้นั้นมันก็จุดจุดเท่าไหร่แกก็ไม่ตาย สามสี่ครั้งจนกระทั่งโยบาบอกพอละ เจ้าทำอะไรเขาไม่ได้หรอกตัวกัน
ไอ้นั้นเขาทำเขาจะทำไม่เหมือนกันนะสุนีกับ
เออพิธี มีแยกไหม ก็ก็เห็นข่าว อย่างในอย่างในประเทศเราโอ้โหฆ่าน่าดูเลย